ไบรท์ เราก็มาถึงประเด็นเรื่องช้าง
อืม
เอาช้างออกมาขายอาหารเหรอ
ใช่ค่ะ
ที่สระแก้วนะ
มาจากสุรินทร์นะคะ ขึ้นรถหกล้อมามาที่จังหวัดสระแก้ว ทีนี้ควานช้างก็คืออยู่บนหลังช้าง แล้วก็พาไปตามพื้นที่ชุมชน
อืม
เกิดช็อตนี้ขึ้น คือควานก็อยู่บนหลังช้าง แล้วตอนนั้นดูเหมือนช้างจะหงุดหงิดนะนะคะ เพราะหางมันหางมันชี้
ดูหาง
แล้วหญิงคนนี้เหมือนกับ ยื่นอาหารให้ช้าง
โอ้ย
ไม่ใช่เลย ไม่ใช่ตื่นมาเลย
คนไปหาช่างไง
อืม
ไม่ได้ตื่นน้องเราหรอก
มันเครียดของมันอยู่แล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ย อืม
ควานช้างนี่รีบจัดการ ซึ่งสุดท้ายมันก็สงบลงนะคะ แล้วหญิงคนนั้นก็คือได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
อืม
คือโชคดีจริงๆอะค่ะ ตอนแรกอะนึกว่าตื่นสุนัข นึกว่ามันตื่นหมา แต่สุดท้ายพอดูวงจรปิดอ่ะมันก็เป็นกรณีแบบนี้ค่ะนี่นี่นี่ควานช้างกำลังทำให้สงบลงเนี่ยค่ะ
อืม นี่แปลว่าถ้ามาเดินตามถนนหนทางตามตลาดกลางค่ำกลางคืนหรือเวลาไหนนี่ประมาทไม่ได้นะ
อืม
มันอาจจะเกิดอารมณ์ที่เราคาดไม่ถึง
ค่ะ
แล้วดูภาพน่ากลัวมากเคราะห์ดีที่ไม่เป็นอะไรไปมากกว่านี้นะแต่ข้าวของก็เสียหาย
ค่ะ
หญิงคนนี้ก็บาดเจ็บใช่ไหมแล้วก็รวมถึงตกลงไกล่เกลี่ยกันได้เนี่ย
เป็นเงินสี่หมื่นบาทนะคะ
ไม่ใช่เลย
ควานช้างก็คือมอบเงินให้
ไม่ใช่ตื่นมาเลย
คนไป
เนี่ยเนี่ยเนี่ยค่ะ
หาช่างไง
อ่ะ
อืม
ท่านผู้ชม
ไม่ได้ตื่นน้องเราหรอก
มันเครียดของมันอยู่แล้ว
เนี่ยเนี่ย
ว่ากันต่อไป